คลิปนี้มาดูกฎหมายเรื่องหนี้กันต่อนะครับ คลิปนี้เนี่ยอยากจะให้ดูประเด็นเรื่องของ การชำระหนี้ นะในมาตรา สองร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคลิปที่ทำซ้ำนะฮะ ก็ก็ไม่ไม่ว่ากันนะนะแต่ว่าจะจะหยิบยกประเด็นนี้มาให้ดูว่า เวลาที่พอเราศึกษากฎหมายเนี่ยนะอย่างกรณีอย่างดูมาตรา สองร้อยสิบเก้า เนี่ยที่บอกว่า ถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยตรงนี้นะ คราวนี้สิ่งที่เราจะจะจะอ่านได้จากตัวบทเนี่ยที่บอกว่าถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย คำว่าการชำระหนี้ นะ เราก็จะต้อง นึกย้อนและ คำว่านึกย้อนนี่หมายถึงว่า <coughs> ขั้นตอนที่มาถึงขั้นตอนที่บอกว่าการชำระหนี้เนี่ยนะ มันเป็นขั้นตอนของอะไรนะเราก็ต้อง ต้องนึกนึกย้อนย้อนว่า เอ๊ะการที่จะเป็นหนี้กันเนี่ย มันมันแสดงว่า หนี้เนี่ย มันจะต้องมีบ่อกเกิดของของของหนี้นะอ้าวแล้วบ่อกเกิดของหนี้ เป็นยังไงล่ะ บ่อกเกิดแห่งหนี้มันก็จะเป็นนะมันก็จะเป็นเรื่องของนิติกรรม ก็คือเรื่องของสัญญามีข้อสัญญาตกลงกันเกิดเป็นสัญญาขึ้นมาอันนี้ก็เป็นบ่อกเกิดแห่งหนี้ และมันอีกอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของนิติเหตุเอานิติเหตุเอาที่เป็นบ่อกเกิดแห่งหนี้คืออะไรอย่างเรื่องละเมิดอย่างเงี้ยหรือเรื่องที่กฎหมายบัญญัติว่าคนจะต้องนะรับผิดอะไรพวกเนี้ยนะก็คือเป็นเรื่องที่จะต้องมีหน้าที่อ่ะนะกฎหมายบัญญัติว่ามีหน้าที่อ่ะอย่างหน้าที่ชำระภาษีอ่ะหน้าที่เสียภาษีอ่ะใครที่มีทรัพย์สินอ่ะอย่าง มีทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เป็นที่ดินเป็นทรัพย์สินอ่ะซึ่งตอนเนี้ย นะรัฐเขาก็จะมีการจัดเก็บ ภาษีทรัพย์สินนะเพราะฉะนั้นใครที่มีทรัพย์สินโอ้นะถือครองทรัพย์สินไว้เยอะๆเนี่ยนะภาษีนะเริ่มที่จะ เยอะแล้วนะอย่างอย่างเคยเคยเสียภาษีแค่มีที่ดินอยู่แปลงนึงเสียภาษีแค่สิบบาทอย่างเงี้ย ตอนนี้มันเป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นว่า ผู้คนก็อาจจะเดือดร้อนหน่อยว่าใครที่ถือครองทรัพย์สิน แล้วก็ไม่ทำประโยชน์นะ ถ้าทำประโยชน์นะหรือมีพอกินพออยู่อย่างเงี้ย ก็จะไม่ถูกเก็บภาษีตรงนั้นนะแต่ถ้าเกิดมีที่ดินเยอะๆแล้วไม่ยอมทำประโยชน์เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นการบีบบังคับให้คนที่มีทรัพย์สินเนี่ยจะต้องจัดการทรัพย์สินของตัวเองนะไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเจอภาษีนะอันนี้ก็เพื่อความเป็นธรรมในสังคมไงใครที่ถือครองทรัพย์สินไว้เยอะๆแล้วไม่ทำประโยชน์เนี่ยก็ควรที่จะต้องจำหน่ายจ่ายแจกไปให้คนอื่นเขาใช้ประโยชน์บ้างนะตัวเองถือครองไว้คนเดียว สะสมความมั่งคั่งไว้คนเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยมันเป็นการเอาเปรียบนะเพราะว่าทรัพยากรอันนี้เป็นเป็นทรัพยากรของโลกนะ แผ่นดินนะดินก้อนดินทุกก้อนอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นมันเป็นทรัพย์ทรัพย์ทรัพย์ของโลกอะแต่ว่าเราเนี่ยนะเอามีสิทธิ์ที่จะใช้เนี่ยก็คือมีกรรมสิทธิ์อย่างเงี้ยมันก็เป็นเป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดเราถือครองไว้เยอะแล้วก็ต้องอ่าชดใช้ในส่วนที่เราถือครองอ่ะภาษีนิดๆหน่อยๆเองแต่ว่า ถ้าคนไม่ได้คิดนะก็โอ้โหมองโอ้โหมันเยอะมากนะโอ้โหมันไม่ภาษีมัน โหดร้ายมากเลยอ่ะเนี่ยบางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะถ้าถ้าไม่รู้จักที่จะทำมาหาประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับทรัพย์สินที่ตนเองมีนะครับก็จะเดือดร้อนนะเอาละครับแหมนอกเรื่องไปมาดูประเด็นต่อว่าที่บอกว่าถ้าการชำระหนี้เนี่ยนะคำว่าจะมีการชำระหนี้ได้เนี่ยมันก็ต้องย้อนย้อนหาว่ามันไอ้หนี้มันมาจากอะไรหนี้อ่ะนะหนี้เนี่ยการที่เราจะต้องชำระหนี้เนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากนิติเหตุหรือมันมาจากนิติกรรม ไม่ว่ามันมาจากนิติเหตุหรือนิติกรรมเนี่ย มันก็จะต้องมีบุคคลสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งเป็นเจ้าหนี้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นลูกหนี้ นะและคราวนี้เนี่ยประเด็นที่บอกว่าการชำระหนี้อ่ะ ก็ต้องถามอีกว่าอ้าวแล้วฝ่ายไหนล่ะที่บอกว่าเป็นเป็นลูกหนี้นะอีกฝ่ายไหนเป็นเจ้าหนี้ คือกรณีของการชำระหนี้เนี่ยนะฮะถ้าเป็นกรณีซื้อขายนะ ถ้าบอกว่าเป็นกรณีซื้อขายแล้วก็ต้องดูว่า ถ้าเราจะจับจับปมประเด็นว่าไอ้การชำระหนี้เนี่ยนะมันอยู่ขาไหนอะนะถ้าก็ขาคนขาคนขาของคนขายเนี่ยนะคำว่าขาคนขายเนี่ยหมายถึงว่ามันมันแยกเป็นสองกิ่งอะนะสองขาเนี่ยขาหนึ่งเป็นฝ่ายเจ้าหนี้อีกขาหนึ่งเป็นฝ่ายลูกหนี้กรณีการชำระหนี้นะในส่วนของการชำระหนี้ที่ถ้าเกิดเป็นกรณีของการซื้อขายอ่ะ ใครที่มีหน้าที่จะต้องชำระหนี้ส่งมอบทรัพย์สินน่ะ ขานั้นน่ะ เราก็จะเรียกว่าเป็นลูกหนี้ ลูกหนี้ที่จะต้องส่งมอบทรัพย์สินก็คือขาของคนขายฮะใช่ไหมคนซื้อเขาก็เป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดอาการชำระหนี้ที่เป็นเงินทองอ่ะ ใช่ไหมสัญญาซื้อขายการชำระหนี้ที่เป็นเงินทองขาที่เป็นเจ้าหนี้คือใครครับ เนี่ยขาที่เป็นลูกหนี้คือใครอ่ะใช่ไหมขาขาที่เป็นเจ้าหนี้ก็คือคนคนขายเขาจะต้องเป็นคนรับเงินไงส่วนคนซื้อก็จะต้องจ่ายตังค์ไอการชำระหนี้ ในการชำระราคาเนี่ยมันก็จะเป็นนะ ก็คือมันก็จะกลับกันนะฝ่ายเจ้าหนี้ฝ่ายคนซื้อเป็นลูกหนี้ฝ่ายคนซื้อเป็นเจ้าหนี้ฝ่ายคนขายเป็นเจ้าหนี้ฝ่ายคนขายเป็นลูกหนี้ตรงเนี้ยแต่คราวนี้ประเด็นที่เราศึกษากันในเรื่องหนี้เนี่ย เราจะพบว่าเนี่ยถ้าเกิดบทบัญญัติที่บอกว่าถ้าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย เราก็ต้องดูว่าขาไหนนะ ก็คือถ้าเกิดกรณีของการซื้อขาย ขาไหนที่จะต้องมีการชำระหนี้ แน่นอนนะถ้าซื้อขายเนี่ยคนที่จะต้องชำระที่จะต้องส่งมอบทรัพย์สินน่ะก็ต้องเป็นขาคนขายเพราะฉะนั้นขาคนซื้อก็จะเป็นเจ้าหนี้ขาคนขายก็จะต้องเป็นลูกหนี้เห็นไหมถ้าเป็นกรณีของการ การซื้อขายบริการกันก็คือการจ้างแรงงานอย่างเงี้ยจ้างแรงงานจ้างทำของอย่างเงี้ยเป็นการซื้อขายบริการอย่างเงี้ยมันก็ต้อง <coughs> ดูว่าขาไหนเป็นเป็นผู้ให้บริการขาผู้ให้บริการน่ะก็คือขาชำระหนี้ใช่ไหมส่วนไอ้การชำระเงินน่ะโอ้มันมันแทบไม่ต้องมาพูดถึงเลยนะนะเพราะฉะนั้นประเด็นที่บอกว่าที่เราศึกษากฎหมายเรื่องหนี้เนี่ย <coughs> ปมประเด็นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าเนี่ยกรณีของการ กรณีของหนี้ที่เกี่ยวเกี่ยวกับการที่จะต้องชำระนะกรณีชำระเรื่องสินค้าสินค้ามันไม่ยากมันง่ายๆมันไม่มีปัญหามากนะแต่กรณีของการชำระหนี้ที่เป็นสิ่งของอย่างเงี้ย เวลาเราศึกษาเรื่องหนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึง <coughs> บทกฎ เวลาอันจะพึงชำระหนี้อย่างเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะที่จะมีปัญหาก็คือชำระหนี้อย่างกรณีซื้อขายอย่างเงี้ยการชำระหนี้หนี้เรื่องเกี่ยวกับสินค้าเนี่ยการชำระหนี้ก็คือการส่งมอบนะทรัพย์สินส่งมอบสินค้าพวกนี้เราก็จะพบว่าเนี่ยส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นเรื่องของการชำระหนี้ในลักษณะอย่างนี้แต่ก็จะเป็นการชำระราคาก็ว่ากันไปนะแต่กรณีที่ กำลังจะพูดในมาตราสองร้อยสิบเก้าเนี่ยที่บอกว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย คำว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยตรงนี้ ต้องจับประเด็นให้ว่าใครเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ก่อนนะให้ได้นะไม่งั้นเดี๋ยวงงเลยนะว่าใครใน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 เรื่องที่เรากำลังจะพูดอยู่เนี่ยใครเป็นเจ้าหนี้ใครเป็นลูกหนี้เรายังกำหนดไม่ได้อย่างนี้ มันมามันมันมาต่อตรงนี้ไม่ได้นะต่อไม่ติดนะเพราะฉะนั้นต้องกำหนดให้ก่อนว่าอ่ะสมมติว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับหนี้มาจากการซื้อขายนะแล้วก็ให้คนขายเนี่ยนะเป็นลูกหนี้นะคนซื้อเป็นเจ้าหนี้นะ คนคนขายเป็นเป็นลูกหนี้ก็จะต้องมีหน้าที่ส่งมอบสิ่งของ การที่ลูกหนี้ ตัวอย่างนี้นะกรณีนี้นะลูกหนี้เป็นเป็น ลูกหนี้ในการชำระหนี้ ปรากฏว่าการชำระหนี้ นะในกรณีของการส่งมอบทรัพย์สินเนี่ยนะมันกลายเป็นพ้นวิสัยฮะเนี่ยเห็นไหมกลายเป็นพ้นวิสัยพ้นวิสัยคืออะไรฮะ พ้นวิสัยที่จะชำระหนี้ได้ไง นะและการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยก็คืออ่าคนที่เขาจะต้องส่งมอบทรัพย์สินไอ้ตัวนั้นน่ะเขาส่งมอบไม่ได้อ้าวแล้วทำไมไอ้ทรัพย์สินตัวนั้นถึงส่งมอบไม่ได้อะ ก็เพราะว่าทรัพย์สินตัวนั้นมันถูกทำลายไปไง นะอย่างอย่างอาจจะมีการซื้อขายรถยนต์กันอย่างเงี้ย ปรากฏว่าไอ้รถยนต์ที่จะต้องส่งมอบอ่ะดันนะไปจอดไว้ในในโรงเรือน นะแห่งหนึ่งและไอ้โรงเรือนน่ะหรือที่จอดแห่งนั้นเนี่ยดันเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยนะคราวนี้ฟ้าผ่าถามว่าฟ้าผ่าเนี่ยมันเป็นเหตุที่ใครกระทำให้เกิดฟ้าผ่าไหมมันก็ไม่มีมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ฟ้าผ่าทำให้ อ่าไอ้โรงรถนั้นพังโรงรถนั้นเสียหายไฟไหม้เสียหายแล้วมันก็ทำให้ทรัพย์สินที่จะต้องส่งมอบ สูญหายเสียหายไปด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นการชำระหนี้ของคนที่เป็นคนขายรถยนต์ชำระหนี้ได้ไหมฮะมันก็ชำระไม่ได้ เมื่อชำระไม่ได้มันก็กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะว่ามันชำระไม่ได้ไงเห็นไหมและไอ้การชำระไม่ได้ตรงเนี้ยนะเนี่ยที่บอกว่าเป็นพ้นวิสัยเพราะมันชำระไม่ได้เพราะถูกไฟไหม้เนี่ยเพราะพฤติการอันใดอันหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นภายหลังที่ได้ก่อหนี้ก็คือมีการตกลงกันแล้วว่าจะต้องซื้อขายกันจะต้องส่งมอบกันน่ะแต่ดันฟ้าผ่าเกิดไฟไหม้รถยนต์เสียหายอย่างเงี้ยนะตรงนี้แหละครับ เนี่ยตรงนี้นะเท่ากับว่าลูกหนี้ก็คือคนขายอ่ะไม่สามารถที่จะส่งมอบทรัพย์สินให้แก่เจ้าหนี้ได้อ่ะอันนี้ไหมคราวนี้พอบอกว่าไม่สามารถจะส่งได้เพราะอะไรเพราะมันเกิดเหตุพ้นวิสัย เอาละครับคราวนี้ไอ้การพ้นวิสัยที่ว่าเนี่ย ถามว่า หาตัวคนรับผิดได้ไหม อ่าหาได้ไหมฮะถ้าหาได้ก็ดีสิฮะก็ให้คนคนนั้นรับผิดใช่ไหมแต่เนี่ยเอามาดูต่อและซึ่ง และซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนั้นไซเนี่ยกรณีอย่างที่ยกตัวอย่างที่บอกว่าฟ้าผ่ารถอย่างเงี้ยนะฟ้าผ่าลงรถลงรถไฟไหม้ไฟไหม้ไหม้ก็ไหม้รถไปด้วยทรัพย์สินที่จะต้องส่งมอบนะสูญหายไปด้วยเสียหายไปด้วยอย่างเงี้ย ส่งมอบไม่ได้ เมื่อส่งมอบไม่ได้ถามว่าเป็นความผิดของใคร นะความผิดเป็นความผิดของเจ้าหนี้ไหมไม่ใช่เป็นความผิดของลูกหนี้ไหมที่จะต้องส่งมอบไม่ไม่ใช่เมื่อไม่ใช่นะและซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบนั้นไซก็ไม่ใช่ความผิดของใครเลยอ่ะอ้าวแล้วเป็นความผิดของใครอ่ะเป็นความผิดของฟ้าผ่าฮะ อ้าวแล้วฟ้าผ่าเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องของภัยธรรมชาติ มันเป็น act of God act of God เคยได้ยินนะก็คือเป็นการกระทำของธรรมชาติอ่ะนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยการกระทำของธรรมชาตินี้ถามว่าจับมือใครมารับผิดได้ไหมไม่ได้นะเรียกว่าและซึ่งลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดชอบ ลูกหนี้ก็ไม่ต้องรับผิดจริงๆเจ้าหนี้ก็ไม่ต้องรับผิดด้วยแต่ว่าในบทบัญญัติตรงนี้มันเป็นการชำระหนี้ของฝ่ายลูกหนี้ไง บทบัญญัติก็เลยเขียนเฉพาะฝ่ายลูกหนี้ไงว่าถ้าเกิดเกิดกรณีอย่างนี้นะการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุว่าอูทรัพย์มันส่งมอบไม่ได้แล้วก็ไม่ใช่ความผิดของลูกหนี้เลยนะลูกหนี้ไม่ได้ไปทำให้ทรัพย์นั้นเสียหายเลยนะอย่างเงี้ยท่านว่ากฎหมายก็บัญญัติเพื่อความเป็นธรรม ให้แก่ฝ่ายลูกหนี้นะ ท่านว่าลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้น คำว่าเป็นอันหลุดพ้นจากการชำระหนี้นั้นก็คือ ไม่ต้องไม่มีหน้าที่จะต้องส่งมอบแล้วไงเพราะว่าทรัพย์มันสูญหายไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ก็เลยหลุดพ้นไงกฎหมายก็บอกว่าเนี่ยลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นอันนี้ให้ความเป็นธรรมแก่ลูกหนี้นะ เพราะว่าลูกหนี้เนี่ย แน่นอนนะฮะไอ้ทรัพย์ตัวนั้นไปส่งมอบไปส่งมอบไม่ได้จะไป ทำยังไงก็ไม่ได้นะ คราวนี้ที่บอกว่าหลุดพ้นก็คือไม่ต้องชำระหนี้เลยนะบางคนอาจจะเถียงในใจ ก็ลูกหนี้มีรถหลายคันเนี่ยเนี่ยไหมเอารถคันที่ยังยังยังดีอยู่ไปส่งมอบสิเนี่ยบางทีเจ้าหนี้อาจจะเกี่ยงมาให้ลูกหนี้เอาเอารถดีๆไปส่งมอบอย่างเงี้ย ตรงนี้นะ ตรงนี้เดี๋ยวมันจะมีประเด็นที่จะต้องมาเถียงกันต่อ และประเด็นที่มันต้องมาเถียงกันต่อนะตรงนี้นะมันจะมีกฎหมายอยู่มาตราหนึ่งนะที่เราเรียกว่าผลแห่งสัญญาต่างตอบแทนเดี๋ยวเราไปดูมาตราสามร้อยเจ็ดสิบนะแต่ตรงนี้นะแต่ตอนนี้อธิบายตรงนี้ให้เข้าใจก่อนว่า กรณีของการชำระหนี้เนี่ยเราพูดถึงขาของฝ่ายลูกหนี้ ขาของฝ่ายลูกหนี้ถ้าเกิดเกิดกรณีการชำระหนี้เป็นอันพ้นวิสัยเนี่ยนะและลูกหนี้ไม่ต้องรับผิดเนี่ยนะตรงนี้ท่านว่าลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นเลยนะ หลุดพ้นก็คือหลุดพ้นจริงๆไม่ต้องไปหาทรัพย์สินอื่นไม่ต้องไปหารถคันอื่นมาส่งมอบแล้ว อย่างเงี้ยนี่คือการหลุดพ้นจากการชำระหนี้ นี่คือนัยยะของมาตราสองร้อยสิบเก้าซึ่งให้ความเป็นธรรมแก่ลูกหนี้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเกิดเหตุการณ์อย่างอย่างฟ้าผ่าอย่างทรัพย์สินเกิดภัยพิบัติเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมจน ไม่สามารถจะส่งจะจะชำระหนี้ได้แล้วแล้วกฎหมายไม่เขียนอย่างนี้นะ เดี๋ยวเจ้าหนี้ก็มาไล่บี้ลูกหนี้นะลูกหนี้ก็เสียหายแล้วนะยังจะต้องมาต้องต้องมารับชดใช้ตรงนี้อีกอ่ะเห็นไหมฮะ เพื่อความเป็นธรรมกฎหมายมีไว้เพื่อความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นบทบัญญัติของกฎหมายที่บัญญัติไว้แล้วเนี่ยเราก็ต้องคำนึงว่าเนี่ยกฎหมายมันมีเหตุผลของความเป็นธรรมอยู่แล้ว เราจะไป กล่าวอ้างว่าโอ้กฎหมายไม่เป็นธรรมเลยนะพอไม่ได้สมดังใจสมดังความที่เราคิดนี่นะบางคนเนี่ยกล่าวอ้างเลยนะเนี่ย ศาลไม่ยุติธรรมกฎหมายไม่ยุติธรรมยกเว้นนะยกเว้นแต่ว่าถ้าถ้าศาลไปบิดกฎหมายก็ว่าอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าถ้าดูตามตัวบทกฎหมายแล้วเนี่ยเขาบัญญัติมาไว้อย่างนี้ก็ต้องว่าไปตามกติกาสิครับนี่กติกาบอกว่าท่านว่าลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นก็ต้องให้ลูกหนี้หลุดพ้นไม่ใช่ว่าจะไปบีบบังคับให้ลูกหนี้ต้องชำระหนี้นะบางคนก็เจ้าหนี้เขาก็เสียหายเอาเจ้าหนี้เสียหายก็เสียหายนะฮะลูกหนี้เขาก็เสียหายต่างคนต่างก็เสียหายแต่เมื่อกติกาวางไว้ว่ากรณีอย่างนี้นะการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยในขาของลูกหนี้นะเนี่ยลูกหนี้เป็นอันหลุดพ้นนะอ้าวแล้วถ้าจะถามต่อว่าเอาแล้วแล้วฝ่ายเจ้าหนี้อ่ะยังต้องยังจะต้องชำระราคาไหมเออกรณีอย่างเงี้ยเจ้าหนี้ยังจะต้องชำระราคาสินค้าไหมและได้ยิ่งถ้าเกิดไปผูกปมประเด็นว่านะถ้ามีการมัดจำไว้แล้วเนี่ยนะเจ้าหนี้เขามัดจำเอาไว้เอออย่างนี้นะ มัดจำจะต้องคืนไหมหรือชำระหนี้บางส่วนอย่างเงี้ยลูกหนี้จะต้องคืนเงินนั้นให้แก่เจ้าหนี้ไหมโอ้โหนี่นี่นี่ปมประเด็นตรงนี้นะเอาเราก็ต้องมาดูมาตราสามร้อยเจ็ดสิบกันต่อ ในมาตราสามร้อยเจ็ดสิบเนี่ยเป็นบทบัญญัตินะที่พูดถึงเรื่องของผลแห่งสัญญานะครับ ผลแห่งสัญญาเนี่ยนะ ที่จริงแล้วผลผลแห่งสัญญามันก็คือผลแห่งหนี้นั่นแหละใช่ไหมแต่ตอนนี้เราพูดพอพอมาบัญญัติไว้ในหมวดของของสัญญานะ นั่นหมายถึงว่าบทบัญญัติในหมวดเนี้ยที่จริงมันเป็นบทบัญญัติในในในบับที่ว่าด้วยเรื่องของหนี้แต่ไอ้สองหนึ่งเก้าน่ะเราพูดขาเดียวขาของฝ่ายลูกหนี้แต่ว่าพอมาพูดถึงผลแห่งสัญญาเนี่ยเราพูดสองขาเลยนะคำว่าสองขาหมายถึงว่าขาที่เป็นเจ้าหนี้ด้วยขาที่เป็นลูกหนี้ด้วยเห็นไหมเพราะนั้นอย่างเงี้ยผลแห่งสัญญาก็คือในสัญญาต่างตอบแทนคู่สัญญาเห็นไหมคู่สัญญาก็คือฝ่ายเจ้าหนี้ฝ่ายลูกหนี้ นะฝ่ายเจ้าหนี้จะไม่ยอมชำระหนี้หรือฝ่ายลูกหนี้ไม่ยอมชำระหนี้อย่างเงี้ยมันอยู่ที่ว่าอันนี้เป็นกรณีของการยื่นหมูยื่นแมวเนี่ยกรณีของผลแห่งสัญญานะสาม สามหกเก้านะแต่ว่าประเด็นที่ผมกำลังจะพูดถึงประเด็นนี้ก็คือสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเจ็ดสิบกรณีที่บอกว่าเนี่ย ถ้าเป็นกรณีสัญญาต่างตอบแทน คำว่าสัญญาต่างตอบแทนก็หมายถึงสัญญาซื้อขายอย่างนี้แหละที่ฝ่ายเจ้าหนี้ก็จะต้องตอบแทนลูกหนี้ลูกหนี้ก็จะต้องตอบแทนเจ้าหนี้เนี่ยเนี่ยต่างฝ่ายต่างต้องมีหน้าที่ที่จะต้องตอบแทนซึ่งกันและกันนะ อย่างเงี้ย เขาบอกว่าสัญญาต่างตอบแทนมีวัตถุที่ประสงค์ในการก่อให้เกิดหรือโอนทรัพยสิทธิ์ในทรัพย์เฉพาะสิ่งจับประเด็นตรงคำว่าทรัพย์เฉพาะสิ่งเอาไว้นะ ทรัพย์เฉพาะสิ่งเนี่ยนะในการซื้อขายเนี่ยนะถ้าเป็นกรณีของทรัพย์เฉพาะสิ่งมันหมายความว่าอย่างไงเนี่ยตรงนี้นะถ้าเราเรียนสัญญาซื้อขายเอกเทศสัญญาซื้อขายมาก็จะ เพิ่มความเข้าใจได้ชัดขึ้นว่า กรณีของการที่จะเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งเนี่ยมันหมายถึงว่ามันจะต้องมีการหมายมีการนับมีการชั่งมีการวัดชั่งตวงวัดกำหนดแล้วว่า ทรัพย์ชิ้นนี้นะเป็นทรัพย์ที่ซื้อขายกัน แล้วนะเนี่ยกำหนดทรัพย์ที่จะต้องส่งมอบกันเนี่ยมันเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วเมื่อกำหนดเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วกรณีอย่างเนี้ย กฎหมายบอกว่าและทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสียหายไปด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษลูกหนี้ไม่ได้ไซ ไอ้ตรงที่บอกว่าทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสียหายไปเนี่ย กรณีที่ทรัพย์สูญหายหรือเสียหายไปเนี่ยนะที่บอกว่าจะโทษลูกหนี้ไม่ได้เนี่ย มันมีปมประเด็นว่า กรณีของการซื้อขายทรัพย์เฉพาะสิ่งเนี่ยนะซื้อขายทรัพย์เนี่ยแล้วมันกลายเป็นและมันสามารถจะกำหนดว่าเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งนะได้แล้วอย่างเงี้ย กรณีถ้าทรัพย์นั้นสูญหายหรือเสียหายเนี่ยคือเนื่องจากว่าไอ้ทรัพย์ตัวนั้นมันยังอยู่ในมือของลูกหนี้อยู่เลยไงแต่ว่าผลแห่งสัญญาต่างตอบแทนเนี่ยเมื่อมันมีสัญญามันตกลงกัน say yes กันแล้วว่าจะซื้อขายรถยนต์คันหนึ่งนะไอ้รถยนต์คันเนี้ยนะมันเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งแล้วนะอย่างเงี้ยนะแล้วทรัพย์เนี่ยมันยังไม่มันยังไม่ไปส่งมอบให้กับลูกให้ให้กับเจ้าหนี้ไง คราวนี้ทรัพย์มันยังอยู่ในมือของลูกหนี้แต่ว่าทรัพย์เนี่ยมันมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าหนี้แล้ว เมื่อมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าหนี้แล้วเนี่ยกฎหมายก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมอ่ะให้ความเป็นธรรมแก่ใครครับก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยแหละก็คือว่าเนี่ยเป็นกรณีที่ว่าถ้าเกิดทรัพย์เฉพาะสิ่งนั้นเนี่ยมันเกิดการสูญหายหรือเสียหายไปด้วยเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษลูกหนี้ไม่ได้ไซ ไอ้ที่บอกว่าเกิดการสูญหายหรือเสียหายเนี่ยมันก็คือเกิดภัยพิบัตินั่นเองนะแล้วก็นึกถึงว่าเออถ้าเกิดฟ้าผ่าขึ้นมาล่ะ แล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาล่ะ แล้วรถคันนั้นเนี่ยมันเกิดสูญหายหรือเสียหายถูกทำลายไปอย่างเงี้ยถามว่าตรงเนี้ยนะไอการชำระหนี้ตรงเนี้ยนะโทษลูกหนี้ได้ไหม มันโทษไม่ได้ไง เพราะว่าทรัพย์ตรงนี้มันโอนไปเป็นของเจ้าหนี้แล้วเพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในมือของลูกหนี้ลูกหนี้ยังมีหน้าที่จะต้องส่งมอบไงแต่ว่าไอ้การหน้าที่ส่งมอบก็เป็นเรื่องหน้าที่ที่จะต้องทำให้มันสำเร็จแต่ว่าในระหว่างที่จะส่งมอบอย่างเงี้ย ทรัพย์ตรงนี้มันเป็นเป็นของเจ้าหนี้แล้วมันตกไปเป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าหนี้แล้วเพราะมันเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งไงใช่ไหมและเกิดถ้าเกิดมันเกิดการสูญหายหรือเสียหายไปเนี่ยแต่มันโทษลูกหนี้ไม่ได้ลูกหนี้ไม่ไปไปทำให้มันเสียหายสูญหายแต่มันเกิดจากการกระทำของ act of God คือภัยธรรมชาติเกิดจากภัยธรรมชาติอย่างเงี้ยท่านว่าหรือเป็นเกิดจากคนอื่นน่ะไม่ใช่ลูกหนี้เป็นคนทำอ่ะใครก็ได้มือที่สามก็ได้มาทำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย ท่านว่าการสูญหายหรือเสียหายนั้นตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้ ไอ้คำว่าตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้เนี่ยมันหมายความว่ายังไงอ่ะบางคนบางบางท่านฟังกฎหมายเรียนกฎหมายแรกๆเนี่ย เอ๊ะพับตกเป็นพับเป็นพับเนี่ยงงนะฮะคำว่าเป็นพับแก่เจ้าหนี้ก็คือให้เจ้าหนี้เขารับเขารับบาปเคราะห์ การรับบาปเคราะห์เนี่ยอย่างเงี้ยเวลาเรียนกฎหมายมาตรานี้นะก็จะมีคำว่าบาปเคราะห์ใครเป็นคนรับบาปใครเป็นคนรับเคราะห์กรรมอันนี้ กฎหมายบอกว่าให้ให้เจ้าหนี้เป็นคนรับเคราะห์ฮะ ให้เจ้าหนี้เป็นคนรับบาปเคราะห์ตรงนั้นก็คือให้เจ้าหนี้เนี่ยนะรับรับบาปเคราะห์ก็คือว่า ทรัพย์สินตัวนี้นะในเมื่อกรรมสิทธิ์มันโอนไปแล้วนะเมื่อกรรมสิทธิ์เป็นมันโอนไปแล้วเนี่ย เจ้าหนี้เธอรับไปเถอะอย่าไปเกี่ยงให้ลูกหนี้เขาเขารับผิดเลยถึงแม้ว่าทรัพย์เนี่ยมันอยู่ในมือของลูกหนี้อยู่นะแต่ว่าตรงเนี้ยทรัพย์เนี่ยมันเป็นของมันเป็นของเจ้าหนี้แล้วเพียงแต่ว่ามันยังอยู่ในมือลูกหนี้แล้วเกิดมันเกิดเสียหายสูญหายไปเนี่ยอย่างเงี้ยโดยที่ว่าโทษลูกหนี้ไม่ได้นะถ้าโทษได้ก็ต้องโทษลูกหนี้แหละลูกหนี้ก็ต้องรับผิดแต่ว่าเมื่อมันโทษลูกหนี้ไม่ได้ตรงนี้เนี่ย เจ้าหนี้นะเพื่อความเป็นธรรมแก่ลูกหนี้ นะเจ้าหนี้เธอจงรับบาปเคราะห์ตรงนี้ไปเสียเถิดอย่างเงี้ยนี่กรณีของการเป็นทรัพย์เฉพาะสิ่ง ถ้ายังไม่เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งหรือมีเงื่อนไขในการหน่วงเกี่ยวกับเรื่องของกรรมสิทธิ์เอาไว้ก็ต้องดูมาตราสามเจ็ดหนึ่งแต่คราวนี้ไอ้มาตราสามเจ็ดสองเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวไขบอกว่าเอาแล้ว แล้วฝ่าย ลูกหนี้จะต้องชำระหนี้ตอบไหมอย่างเงี้ยนะอ่ะนอกจากกรณีที่กล่าวในสองมาตราก่อนก็คือสาม สามเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์ สามเจ็ดหนึ่งเนี่ยนะ ที่บอกว่าถ้าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย เพราะเหตุอย่างหนึ่งอย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่งอันจะโทษฝ่ายใดไม่ได้ไซ ไอ้กรณีอย่างเงี้ย นะที่บอกว่าการชำระหนี้ โทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ถ้าโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ก็คือโทษฝ่ายเจ้าหนี้ก็ไม่ได้โทษฝ่ายลูกหนี้ก็ไม่ได้เนี่ยตรงนี้ถามว่าแล้วกฎหมายก็เลยบัญญัติเพื่อความเป็นธรรมอีกนะว่าเนี่ยท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไหม อันนี้นะเพื่อความเป็นธรรมนะคือฝ่ายเจ้าหนี้ นะฝ่ายลูกหนี้ก็ไม่ต้องจ่ายฮะเพราะว่าท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่ ก็เท่ากับว่าลูกหนี้ก็หลุดพ้นจากการชำระหนี้แต่ในขณะเดียวกันไอ้ไอ้ไอ้เงินน่ะนะเงินที่เจ้าหนี้เขาจ่ายมาทรัพย์สินที่เขาจ่ายมาตรงนี้ต้องคืนเขานะเพราะว่าท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ที่จะชำระหนี้ตอบแทนไม่ ใช่ไหมคราวนี้มันก็ต้องยกเว้นมาตราสาม สามเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะที่บอกว่าพอตกเป็นพับแก่เจ้าหนี้แล้วเนี่ยตรงนี้นะอันนี้กฎหมายบอกว่าไม่ได้บอกว่าเป็นเป็นพับแก่ลูกหนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นลูกหนี้เขายังมีสิทธิ์ได้รับชำระราคานะแต่ว่ากรณีนี้นะกรณีสามเจ็ดสองเนี่ยท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์ที่จะชำระรับชำระหนี้ตอบแทนไหมเห็นไหมนี่เพราะฉะนั้นเราก็ตอบคำถามได้ไหมว่าเนี่ยถ้าเกิดเกิดกรณีการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยเพราะเหตุที่ที่ที่จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้เลยเนี่ยมันเป็นกรณีของการเจ้านะเจ้าเจ้าคืออะไรต่างคนต่างเสียหายไงแต่ก็มีข้อยกเว้นก็เป็นทรัพย์เฉพาะสิ่งอย่างเงี้ย ก็อันนี้อันนี้ให้ให้ให้เจ้าหนี้รับบาปเคราะห์เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดไม่ใช่ทรัพย์เฉพาะสิ่งหรือเป็นสัญญาอื่นน่ะสัญญาซื้อขายบริการอะไรพวกนี้นะอันเนี้ย ลูกหนี้ก็หามีสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไหมนะส่วนวรรคสองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บอกว่าโทษเจ้าหนี้ได้ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งแต่ตอนนี้กำลังอธิบายให้ฟังว่าเนี่ยถ้าเกิดเกิดกรณีที่ว่าการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัยแล้ว ไม่สามารถที่จะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เลยนะโทษเจ้าหนี้ก็ไม่ได้โทษลูกหนี้ก็ไม่ได้อย่างเงี้ย ก็ต้องนะก็ก็การชำระการการที่ลูกหนี้จะมีสิทธิ์ที่ได้จะได้รับชำระหนี้ตอบแทนมีไหมกรณีมีนะมีก็คือสามเจ็ดหนึ่งไอ้สามเจ็ดศูนย์กรณีไม่มีก็คือสามเจ็ดสองอ่ะ สรุปเป็นประเด็นนี้นะก็คือตั้งข้อสังเกตในเรื่องของเรื่องของการชำระหนี้กลายเป็นพ้นวิสัย